ทีม Utility ต้องมีความพร้อม และความสามารถพอที่จะทำให้อุปกรณ์ต่างๆทำงาน เพื่อให้การบริการเพื่อให้การทำงานเป็นไปตามที่ออกแบบนะครับ เพราะฉะนั้นความร่วมมือของมจธ.กับบริษัทสยามพิวรรธน์ครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นนิมิตหมาย
สำหรับรุ่นแรกที่เราจะเปิดระดับ basic ก็คือระดับพื้นฐานก่อน ซึ่งระดับ basic เนี่ยค่ะจะมีระยะเวลาเรียนในหลักสูตรนี้ 28 ชั่วโมง ถ้าเป็นวันก็คือประมาณ 4 วันครึ่ง ซึ่งจะบูรณาการกันระหว่างการเรียนที่เป็นตัวเลคเชอร์นะคะ คือเป็นทฤษฎีใช้คำนี้ดีกว่าเป็นทฤษฎีไม่ใช่เลคเชอร์นะคะ แล้วก็เป็นภาคปฏิบัติด้วย จะได้ไปดูอาคารสถานที่จริงนะคะของที่มจธ.เรามีหลายหลายที่นะคะ ที่บางมดบางขุนเทียนมีหลายแห่ง แล้วก็บางจุดที่มจธ.เราไม่มี เราจะได้ไปดูสถานที่จริงที่ห้างสรรพสินค้าในเครือของสยามพิวรรธน์
สยามพิวรรธน์เราก็มีประชากรชาวช่างชาววิศวกรเนี่ย200-300 คนเลยค่ะก็น่าจะได้ประโยชน์นะคะแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนคนเดียวที่ได้ประโยชน์นะคะเพราะว่าเราจะทำเรื่องนี้ต่อเนื่องแล้วก็เปิดกว้างให้กับคนทั่วไปสังคมด้วยนะคะก็คิดว่าทางสยามพิวรรธน์แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะเราก็จะได้สามารถทำงานร่วมกันเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันนะคะร่วมกันพัฒนาประเทศของเราต่อไปค่ะ